สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา ชิมกาแฟกันนะครับ พอดีว่าวันนี้ทางร้าน Tabla Craft Coffee นะครับ ส่งกาแฟมาให้ผมได้ชิมเนาะ เป็นกาแฟที่ผมแปรรูปเองนะครับ อ่า เป็นกาแฟอะไร กาแฟ natural process นะครับ จากบ้านปีตุคี อำเภออมก๋อยนะครับ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อ่า ก็เป็นตัวที่ผมแปรรูป แปรรูปเสร็จแล้วก็ ขายเป็นสารกาแฟส่งให้กับทางร้านเนาะ ทางร้าน คั่วเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ผมได้ชิมที่อำเภออมก๋อยนะครับ ย้อนกลับมาให้ผู้แปรรูปได้ชิมเนาะ ความสูงก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ก็เป็นคั่วอ่อนเนาะ ทางร้านคั่วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ อ่า โอเค ทางร้านก็ส่งมาให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันนะครับ อ่า ผมก็จะดริปชิมนะครับ และเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Blooming เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้กาแฟ สิบห้า กรัม ก็จะดริปที่ หนึ่งต่อสิบสาม นะครับ น้ำไปจบที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ครับ ใส่น้ำจบแล้วนะครับ จบเกินนิดหน่อยไปอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก มิลลิลิตร นะครับ ก็จะตัดจบที่ สาม นาทีนะครับ จบแล้วครับ สีสวยเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ที่ผมได้กลิ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมดอกไม้เลยนะครับ หอมดอกไม้ออกหวานหวาน หวานอมเปรี้ยวนะครับ ผลไม้ คาราเมล ถั่ว แล้วก็หอมดอกไม้นะครับ
ความเปรี้ยวเริ่มมาแล้วนะครับ พออุณหภูมิตกลงมานิดหน่อย ความเปรี้ยวมา เปรี้ยวหวาน นึกถึงพวก ลูกพรุนนิดๆนะครับ ผลไม้หวานๆ ผลไม้แห้งเนาะ หอมมากเลยนะครับตัวนี้ รสชาติค้างในปากนานนะครับ เป็น creamy body ด้วย รู้สึกมันๆค้างอยู่ในปาก คล้ายๆกินนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยครับ อืม พอเปรี้ยวมาก็เริ่มมีความเป็นแบบส้ม เปลือกส้มแล้วก็มะนาวตามมาด้วยนะครับ ก็เด็ดจริงตัวนี้เด็ดจริงครับ มีหลายอย่างให้ค้นหาเลยนะครับ เรื่องความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวนี้สะอาดมากนะครับ ก็เป็นกาแฟที่ผมแปรรูป แต่ว่าเป็นล็อตเล็กตัวนี้ เราก็ไม่ได้ทำเพื่อส่งประกวดนะครับ เพราะว่ากาแฟจากแหล่งนี้มีปริมาณน้อยเนาะน้ำส้มเปลือกส้มส้มโอนะครับ ยังวนเวียนอยู่ในปากตอนนี้กลิ่นดอกไม้ด้วยนะครับ สะอาดสะอ้านดื่มได้ทุกวันแน่นอนแบบนี้นะครับ ครับผม หลังจากที่เราได้ชิมแล้วนะครับ ก็โอ้โห ดีงามมากนะครับ ตัวนี้สรุปก็คือว่าหอมดอกไม้ กลิ่นหวานหอมผลไม้นะครับ เหมือนลูกพรุนหรือว่าผลไม้แห้งเนาะ แล้วก็มีความเปรี้ยวหวานส้มมะนาวส้มโอนะครับ เป็นโทน citrus เนาะ เป็น creamy body นะครับ แล้วก็มีรสชาติค้างอยู่ในปากนาน สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่า balance ดีนะครับ ตัวนี้ balance ดีมากเลย ไม่ได้ว่าเปรี้ยวโดดนะครับ ก็เป็นลักษณะหวานหวานอมเปรี้ยว แล้วมาจบที่หวานอีกทีนะครับ ก็ค่อนข้าง balance ส่วนใหญ่กาแฟส่วนใหญ่ตอนท้ายจะเปรี้ยวเยอะเนาะ อันนี้ไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ เป็นโทนสะอาดเนาะนะครับ ก็ รู้สึกประทับใจมากนะครับกับกาแฟตัวนี้นะครับ ก็มีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันดูนะครับ จากร้าน Tabla Craft Coffee นนทบุรีนะครับ กาแฟบ้านปีตุคีอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ